สวัสดีครับผมศักดิ์สรรหรือขุนนะครับ วันนี้จะมาสรุปภัยแล้งปี 62 ที่ ชาวชุมชนบ้านโต้น ได้รับผลกระทบอย่างหนักเมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับ ติดตามชมครับ เกษตรกรประมาณ 30 รายมาทำเรื่องขอน้ำแต่ว่าเราช่วยได้จริงๆก็ประมาณ 25 ราย เพราะว่าน้ำมันส่งไปไม่ถึง ที่เรามองเห็นอยู่นี่คือ สระ บนเนื้อที่ 39 ไร่นะครับ เป็นบ่อเก็บน้ำ ของความจุก็อยู่ประมาณ 170,000 คิวโดยประมาณนะครับ ซึ่งตอนนี้ชาวบ้านรอบๆบริเวณที่เราก่อสร้างฟาร์มหมูเนี่ยเดือดร้อนเรื่องภัยแล้งไม่มีน้ำใส่นาข้าวนะครับ ทางบริษัทท่านก็เห็นความสำคัญในจุดนี้ ก็เลยอนุโลมแล้วก็ ให้ความช่วยทยอยมาติดเครื่องแล้วนะครับ ติดเครื่องสูบน้ำเพื่อส่งใส่นาข้าวนะครับ เป็นไงพอมื้อนี้มาเอาได้น้ำก็เขาแล้วไป
ก็จะเริ่มได้นี่แหละครับ เพราะว่ามันเอาเครื่องมาใส่
อ๋อ เอาเครื่องใส่
มาดูดเอาเครื่องมาดูดไหม
จะว่างทอครับ กำลัง พี่น้องทั้งเทศบาลแหละกับผู้เดือดร้อนเรื่องน้ำก็กำลังมาซอยกัน ตอนนี้ก็ ทางเทศบาลก็มาติดปั๊ม เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ
โอเคแล้ว
โอเควะ
โอเคแล้ว
โอเคแล้วโอเคแล้ว โอ้ดีใจน้ำ
ค่ะดีใจขอบคุณค่ะ
เฝ้าเอาเด้อเอ้ยเด้อ
ค่ะ
เฝ้าเอาเฝ้าเอา
โอ้ยบางเนี่ยก้นหนึ่งตะผุนจะนี่จะบ่เมื่อยอะไรเนาะ
แม่นวะ
พอดีเพิ่นเลยไปปรับเครื่องแล้วทางหัวกับเบาให้ก็เลยได้
ก็ได้
ค่ะมื้อเช้าบ่ทันได้ได้ไปไหนบ่เต็มหู
วันนั้นเต็มพูดเนาะ
ค่ะตอนนี้เต็มแล้วโอเคแล้ว
โอเคแล้วฝากขอบคุณบริษัทพระแก้วเพิ่นน้ำเนี่ยเป็นอย่างไร
ค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณบริษัทพระแก้วฟาร์มเนอะค่ะ
ครับผม
ที่ซอยเกษตรกรเนาะ
ครับ เริ่มมีน้ำแล้ว รอดตายแล้วครับเขาบัดนี้ รอดแล้วรอดแล้วแห้งมาตอนนี้เขียวลืมเลย โอเคแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเฮารอดตายแล้วบัดนี้ เดี๋ยวจะติดตามไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับคือการ ซอยเหลือชาวนาเฮาตอนช่วงที่ว่าภัยแล้งแล้วได้น้ำจากฟาร์มนะครับ ที่เก็บกักไว้แล้วก็มาซอยพ่อแม่พี่น้องเฮา จนปัจจุบันนี้ก็ได้จากที่เห็นแล้วครับได้เก็บเกี่ยวเขาแล้ว ทำเมื่อนั้นมาได้น้ำจากฟาร์มแล้วก็ความร่วมมือจากเทศบาลบ้านโต้นที่ อนุเคราะห์เครื่องสูบกับบทบ่ได้น้ำใส่หน้าเขา ก็จะบ่ได้เขาก็บ่ได้ตั้งท้องบ่ได้ถอกจนบ่ได้เก็บเกี่ยวก็ต้องขอบคุณ ทางเทศบาลบ้านโต้นแล้วก็บริษัทพระแก้วฟาร์มน้ำที่เพิ่นอนุเคราะห์นะครับอนุเคราะห์น้ำจนได้ เท่าให้เท่าห้าหน้าเฮาก็เลยได้น้ำในมื้อนี้นะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวพอกันปีหน้าครับถ้ามีภัยแล้งอีกพระแก้วฟาร์มยินดีช่วยเหลือครับผมสวัสดีครับ ครั้งนั้นเนี่ยผมได้กินข้าวสารฟรีอยู่ประมาณ4 เดือน คนที่เขา กระทบภัยแล้งแล้ว ช่วยน้ำแล้วเขาได้ข้าวเนี่ย เขาก็เอาข้าวมาให้คนละกระสอบ2 กระสอบก็ต้องขอขอบคุณตรงนี้ด้วยครับ ทำให้ ชาวบ้านชุมชนบ้านโต้น9 หมู่บ้านเนี่ย เข้าใจเรายิ่งขึ้นว่าเราไม่ได้เอาเปรียบ เราพร้อมที่จะ สนับสนุนช่วยเหลือสังคมระหว่างฟาร์มหมูกับสังคมต้องอยู่คู่กันตลอดไปส่วนปีนี้ ให้หายโควิดก่อนนะครับงาน CSR เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง สวัสดีครับ